ใช้ชีวิตแบบเซียนหนึ่งวันหว่านแหหากินแบบชนบท
เลิกเรียกผมว่าเซียนเถอะ
เรือที่เราไปเอาเมื่อกี้มันล็อกว่ะ
ทำไมมันดินได้ปะ
อุ้ยจมน้ำอ้อ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาลองใช้ชีวิตแบบเซียนหนึ่งวันนะครับผมเออแล้ววันนี้เราก็มากับเซียนดริ้งนะครับ
เอ้ย
เขาเพิ่งเนี่ยกลับจากค่ายทหารนะครับแล้วก็ไปตกเบ็ดกับประธานบริษัทตังหวังเจ๊งนะครับคุณได้ข่าวว่าตกปลาไม่ได้ใช่ไหม
ได้ ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ผมผมแพ้ประธานอะ ประธานแม่งได้ปลาดุกหัวแตก
เออหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
ดูคลิปจบไปเนี่ยประธานซื้อปลาดุกมา
โดนกูใช่
ท่านทำแบบนี้ได้ไงวะ
ขี้โกงอ่ะ
แม่งอะไรไม่รู้นะไปตกปลาเอาปลาดงปลาดุกมา
เออเอาปลาดงปลาดุก
โอ้โห
รั่วจัดอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะลองพาเซียนดริ้งมาหว่านแหนะครับแล้วก็หากินแบบชนบทนะครับทุกคนคลิปนี้คือเป็นคลิป real ๆครับมาลองใช้ชีวิตแบบไทยบ้านดูหนึ่งวันนะครับมาดูกันซิว่าเซียนดริ้งเนี่ยเขาจะเซียนแบบที่เขาพูดหรือเปล่าผมให้คุณแก้ตัวนะถ้าคลิปนี้คุณไม่ได้ปลาคือคุณไม่ใช่เซียนแล้วนะ
ได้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  ถ้าหว่านแหรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ต้องได้ปลาตัวแหละ
ถ้าเกิดไม่ได้ปลานี่คุณจะเลิกใช้ชื่อเซียนดริ้งไหม
ใช่ผมจะเลิกใช้ชื่อเซียนดริ้งเลยผมจะเลิกใช้ชื่อเซียนดริ้งจะเลิกใช้ชื่อเซียนดริ้งเลย
โอ้โห
นี
มาทุกคน่ครับไปเราเนี่ยจะได้ปลากันหรือเปล่าไป let's go เดี๋ยวผมจะให้คุณไปเลือกแหนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีแหหลายขนาดหลายดางมากคุณคิดว่าแหแบบไหนเหมาะสำหรับคุณ
ผมคิดว่าเหียได้ครับ
อ่าไปดูดีกว่าไปดูดีกว่า
เอาผมไปดูดีกว่า
วันนี้เป็นวันที่พิสูจน์ตัวเองว่าคุณเนี่ยเหมาะจะเป็นเซียนจริงหรือเปล่าให้คุณแก้ตัวนะชื่อเสียงของคุณจะอยู่หรือเปล่าก็อยู่ที่คลิปนี้แหละ
ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ปลาเลิกเรียกผมว่าเซียน
อ่ะเห็นแหหรือยัง
ยัง
นู่นนู่นอยู่ในถุงนู่นคุณไปเลือกดูเลยถุงนั้นอ่าไปเข้าไปดู
เอาเหรอ โอ้โห ยังยัง
หยิบขึ้นมาดูหยิบขึ้นมาดู
ปลาในบ่อเป็นปลาอะไรครับ
อ๋อปลามีหลายขนาดครับตั้งแต่ปลาซิวยันปลาชะโดอะครับมีทุกไซส์นะครับบอกผมเนี่ยอ่ะแหแบบไหนหยิบมาเลยคือเลือกแหคัดไซส์ปลาเลยว่างั้น
ใช่นี่เราดูขนาดตานี่อยู่ประมาณสี่เซน
ปลาอะไรวะจะเข้าจับ
ปลานิลก็อยู่
เอาไหนสรุปเอากี่ดางกันแน่เนี่ยแม่งเอาหยิบอะไรทวะ
ขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน นี่ก็สี่เซนได้รังหกแต่น้ำหนักคนละอะคนละน้ำหนักเลยอ่ะอันนี้ได้รังสามสี่เซนสามเซน เราก็ได้แหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คิดว่าได้ปลาไหมอ๋อแน่ๆชัวร์
โอ้โหขนาดชื่อแหยังบอกว่าแหได้มันต้องได้อยู่แล้วครับจังหวะนี้
ๆได้ อ้าว เฮ้ยเซียนดริ้งมึงเห็นด้านหลังเราไหมวะ
เห็นครับ
มึงว่ารถใครวะ
รถประธานดิ
เอ๊ะมาแต่เมื่อไหร่วะ
นั่นน่ะสิเราก็นินทาไปเยอะซะด้วยสิ
เออว่ะชิบหายแล้วท่านทำแบบนี้ได้ไงวะ
ขี้โกงอ่ะ
ดมปลาดุกมา
เออเอาประดงประดุก
โอ้โห
รั่วจัดอ่ะ
อ้าวอยู่นี่นั่นเองนะครับผมมามาอะไรนะครับคุณมาทำไมครับ
มาดูเซียนดริ้งครับ
อ๋อคุณจะมา
อีพีที่แล้วคลิปที่แล้วนี่มันอยู่ในช่องผมอะมันมันแพ้ผมแล้วคุณยังจะเอามาทำคลิปอีกเหรอ
โอ้ไม่แน่ไงไม่โอกาสเขาแก้ตัว
ยังเรียกตัวเองว่าเซียนอีกเหรอ
หยามขนาดนี้เนี่ยยอมมันวะ
แล้ววันนี้ไม่ได้ปลาเลิกเรียกผมว่าเซียนเลยครับ
โอเคจริงๆมันควรเลิกเรียกว่าเซียนตั้งแต่คลิปผมนะ
เราไปเจอกันที่บ่อเลยนะครับ let's go เฮ้ยว่าประธานลงน้ำดีไหมวะคิดว่าไงวะ
ความคิดดีนะ
เราเห็นประธานว่ายน้ำเนาะว่าไหม
ใช่ใช่ใช่
กินท่าอะไรกูว่าสองคนอะ ไม่รู้ อะไรน้ำน้ำไอ้พวกหัว ไอ้ยี่กูบอกไม่ทันกูได้ช็อตห้าเลย
ไม่ไอหมวกมันบังไงมองไม่เห็นเหลี่ยมเมื่อกี้นี่
เที่ยวหัวแตกไหมทุกคนยิงแต่หัวโล้นอยู่
นี่แหละบ่อเซียนดริ้ง คิดว่าไงผ่านได้เปล่า
เลิกเรียกผมว่าเซียนเถอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูสภาพบ่อ
บุ้งเต็มเลย
ก็วันนี้ผมเอาคุณมามาช่วยกันรื้อบ่อไง
เอาจริงๆจะเอาผมมารื้อบ่อ
ใช่ ก็หว่านปลาด้วยไงหรือจะหว่านตรงแค่กระจอมนั้นก็ได้นะเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนั้นให้
หมดวันจะเสร็จไหม
แป๊บเดียวช่วยกันสองคนน่ะไม่นานหรอก
สู่เพออย่างนี้สู่เพอ
ตุ่มไม่ได้เขาหว่านเข้าแล้ว
โอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้ลองดู
ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าปลาไหลอ่ะ
โดนเลยไหม
ไม่ไม่
ไม่เหลือ
ไม่ไม่ไม่อะ
โอ้ไม่แค่ปักดังไว้เฉย
เซียนดิ้งเตรียมพร้อมลงน้ำยังเนี่ย
มันมันมีไหมไหมคำหาอะไรเนี่ย
มีโทรศัพท์ไหม
ตั้งใจจะดีบแน่ๆเลย
ผ่านจะเล่นแล้
มีการเดินมาค้ำก่อนด้วยนะ
ว
เฮ้ยลงเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าไปรอ
ลงเลยดิ
โอ้น้ำโคตรเย็นอะ
ตอนนี้นะครับระหว่างรอนะครับผมบ่าวอามกับเซียนดริ้งกำลังเคลียร์พื้นที่นะครับถ้าไม่เคลียร์ไม่สามารถหว่านได้นะเพราะว่ามีผักบุ้งเยอะแยะมากมายวันนี้จะได้หว่านไหมนะบอกเลยเซียนดริ้งไม่เซียนจริงหรอก
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเอารถไถมาดึงผักบุ้งขึ้นดีกว่าว่ะรู้สึกว่ามันจะ
หนาเกิน
ยากเกินนะครับเพราะว่าไม่เคยทำความสะอาดเลยตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอ่ะเดี๋ยวดูดูรอดู โอ้ตอนนี้เจองัวครับทุกคน งัวเต็มเลยมา เดี๋ยวเราทำภารกิจเราให้เสร็จดีกว่าครับทุกคน ใกล้ละใกล้ละ
อ๋อ
ก็เมื่อกี้นะครับเราเจอปัญหานะครับคือบ่อรกเกินใช่ไหมเซนดิ้ง
ใช่
มันต้องใช้คนจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยตั้งใจจะถ่ายกับแค่เซนดิ้งไงผมอยากให้พวกทุกคนเปียกอย่างเช่นประธานเนี่ยเอาลงไปได้นะนะประธาน
ใช่
ช่วยรื้อบ่อหน่อยไหม
โอ้ผมแต่งตัวมาอย่างหล่อเลยเนี่ย จะให้ผมมาเปียกน้ำอีก
ไอ้ตากล้องมึงช่วยลงไหมตากล้อง
ผมไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานี่
โอ้ดูดิครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องย้ายใหม่ location ใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนไปนะครับเราจะทำการดักปลาไหลไว้เซนดิ้งได้ข่าวว่ามีรูปลาไหลใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวผมจะดักปลาไหลไว้นะครับเผื่อมันได้นะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะย้าย
มีปลาไหลมีปลาไหล
location ไปที่งงนะครับซึ่งเป็นบ่อสาธารณะขนาดใหญ่นะครับทานหัวเราะอะไรวะ
งงอะไรงงคืออะไรอธิบายคนดูดิ
นี่คำว่างงของผมก็คือเป็นเป็นสระสาธารณะขนาดใหญ่ซึ่งสามารถสูบน้ำเข้านาก็ได้หรือจะแบบเป็นแหล่งหาปลางงหรือสระหรือบ่ออะไรเงี้ย
ก็คือเป็นบ่อสาธารณะ
เออนั่นแหละบ่อสาธารณะนะครับผมแต่เนี้ยคือสะอาดนะสะอาดเลย
มันต้องได้อะ มันต้องได้ไม่ไม่ต้องไปรื้อแบบนั้นใช่ไหม
ไม่มีรื้อไม่มีรื้อนี่สะอาดเลยอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะหว่านได้หรือเปล่า
โอ้โห ถ้าบ่อสะอาดเซียนดิงชอบ
มีเรือให้ด้วย
เฮ้ยมีเรือให้ด้วยทุกคนเราจะได้ลงเรือกัน
อ่า ไปเอาของเขา
อ้าว
ไปทุกคนไปเดี๋ยวไปดักปลาไหลก่อนแล้วค่อยไปที่โหม่งกันนะครับ
ไปลุย
นี่คือรันดักปลาไหลนะครับโดยใช้ท่อ
ใช่
พี วี ซี คิดว่าเหยื่ออะไรปลาไหลกินดีวะ
ถ้าใส่บ้านเขาเขาใช้หอยเนาะ
หอยกับอะไร
ส่วนมากก็ใช้หอยหรือไม่ก็เป็นเหยื่อหมูหมูสด
ถ้าไม่ใส่เหยื่อมันจะได้ปลาไหมวะ
ถ้าไม่ใส่เหยื่อมันก็มันก็ไม่เข้าดิใช่
แล้วก็ที่ว่าเอากะปิทาตรงขอบเนี่ยมันเรื่องจริงไหมวะ
มันก็อาจจะมันแล้วแต่สูตรของคน
ไม่ งั้นเอากะปิทาแล้วลองลองดูไหมเผื่อได้วะ
เออลองดูลองดู
เออทุกคนไปเดี๋ยวผมเอากะปิทาแล้วก็ไปเริ่มดักกันนะครับไป
ไป
อ่ะเซียนดริ้งตอนนี้เราใส่เหยื่อไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ปิดปากสิครับคุณจะรอเลย
เดี๋ยวเราจะปิดปาก
ไม่ออกแน่นะ
ไม่ออก
เข้าได้แต่ออกไม่ได้
ใช่เข้าได้ออกไม่ได้รุ่นนี้
ผมเชื่อเซียนนะครับ
เราใช้
ดมดิ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะนี่คือสุดแล้วแต่ใครแต่มันนะทุกคนก็มั่วๆตัวๆปลาหมูปลาไปนะครับทุกคนไปไปเริ่มดักกันเลยนะครับผม
นี่แต่ตรงนี้ก็ได้เรามันเซียนอยู่แล้วหมานมุมนา
หมาน หวานเจี๊ยบนะครับ
เราเซียนมุมนาอยู่แล้ว เฮ้ แค่นี้
มานี้
หมาน
ได้แน่นะ
ได้แน่นอน
โหยแม่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จะได้ไหมวะทุกคนรอดูนะมันต้องใช้เวลาดักประมาณกี่ชั่วโมงนะ
บางคนเขาก็ดักทิ้งไว้เป็นวัน
ไปทุกคนไปหว่านปลากันดีกว่า
ไป
เบ็ดก็มีนะครับผมนี่ โหยเบ็ดพร้อมนะครับแห่พร้อมที่นั่งพร้อมน้ำพร้อม แบบนี้แหละครับหวานเจี๊ยบ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับโงงที่ผมพูดถึงนะครับเซียนดริ้งต้องการเรือหนึ่งลำนะครับเพื่อที่จะพายไปหว่านแหกลางทุ่งนานะครับผมจะไปหาให้นะครับผมเห็นอยู่นะเรือที่เราไปเอาเมื่อกี้มันล็อกว่ะเรือที่เราไปเอาเมื่อกี้มันล็อกว่ะ มันล็อกว่ะ ในเมื่อคุณเป็นเซียนน่ะหว่านโชว์แม่งไปเลย
เออหวานโชว์เลยนะ
เอานี่เอาช่อนสักสิบโลนะ
อย่าเรียกผมว่าเซียนวันเนี้ยถ้าไม่ได้ปลาอย่าเรียกผมว่าเซียน
รอรอเลยอ่าตอนนี้นะครับเราได้ผู้หว่านแหอีกหนึ่งคนนะครับผม
น้อยเซียนน้อยลูกศิษย์เซียนดิ้ง
ฉายามอะไรวะ
เซียนเฟิร์ส
เจนเฟิร์ส
เป็นลูกศิษย์ของเซียนดิ้งเอง
ใส่ซอคอยดึก
แต่เป็นน้องชายโฟนะ
ใส่ซอไข่ดึงวะเฮ้ย เอ้ยจะรอดหรือเปล่าครับทุกคนหืมอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยมึงดูชุดมันพร้อมหว่านแหมากเลยวะเขาบอกจะเที่ยวห้างใช่ไหมมึงหลอกมันมาใช่ไหม หลอกมันว่าจะไปเที่ยวห้างนะครับ
ปลามันชอบมาแบบนี้ไง
อ๋อชอบมึงไม่เอาชมมาทุกทุก อี พี วะเฟิร์สมึงเปิดดังแรกโชว์ดิ
เออชูดิ
ใส่ซอกละอ๋อไหวไหม
อ่าดูครับ
แหหนักประมาณสิบโลนะครับอ่ามาดูเซียนเฟิร์สนะครับเปิดฉากแรกนะครับผมจังหวะนี้โอ้โห
เออ หวานแตกกอยโฟอีก
เออไอโฟมึงอะไรเนี่ย
หวานแตกกว่าผมหวานแตกกว่าคอยดู
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สรองมนะครับผมไปดูเซียนดริ้งก่อนนะครับผมฉากแรกของเซียนดริ้งนะครับเปิดแรก ชู โอ้โหอย่างสวยนะครับ
โอ้ระดับเซียน นี่ติดสายติดสายสะไดเฉยเลย
ได้ปะ โอ้โหไม่คุณไม่โดดตามไปเลยครับ
ไม่เอาครับเดี๋ยวเปียกอ๋อเปียกแล้วนี่ว่ะ
เฮ้ยลงไป
เออ
โอ้
มึงลองลงไปมันลึกไหมกูอยากรู้
โอ้
ลึกไหม
ลึกลึกจริง
ลึกไง โอ้โหเฮ้ยดูเฟิร์สก่อนวะ ดูเฟิร์สก่อนวะ โอ้อะไรเนี่ยแล้วบอกว่าเซียนเฟิร์สโอ้ยอ่ะดูที่เซียนดิงนะครับผมเฮ้ยเซียนดิงเมื่อกี้เฟิร์สได้สิบโลเลยนะเว้ยโอ้โห
สงสัยหมุนออกว่ะ
บอกแล้วไม่ใช่เซียน
เอาดีๆโอ้โห
ผมบอกแล้วไงบ่าวอามคุณยังจะทำคลิปกับเซียนดริ้งอยู่เหรอ
โอ้โห
เซียนเก๋เซียนเก๋
ได้หอยมาตัวนึง
โอ้โห
อุตส่าห์ผมหิวปลาเนี่ยผมรอกินปลาฝีมือคุณเนี่ย
ได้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพางมเอา
ไปกันต่อครับผมไปกันต่ออ่ะได้ดิได้ดิ อืมชานี้โคตรจับ โอ้ยจมน้ำอ่ะ
จะรั่วเลย
ซ้อมซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนนะครับ
ถ้ามันมีเหลือได้นะลำนั้นเขาก็ล็อกไว้นี่
เรืออะไร ล็อกทุกอันเลยเรือล็อกหมดทุกอันมีวิชาสะเดาะกุญแจไหมล่ะ
เดี๋ยวไปหาเหล็กก่อนไอ้ใบเลื่อยก่อน
โอ้โห
เลื่อยตัดเหล็กถ้ามันมีเรือเปอร์เซ็นต์ได้สูง
จะวายตัวไม่วางตรงกลางนะ
ใช่นั่นไง เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้นะ
นี่บอกแล้วยังไงผมต้องได้ปลา
ได้ตัวน้อยนะ
เออ
เอ้าถือว่าได้ไหมหรอ
ได้อยู่ตัวนึง
แม่กูดูนะบึงสุดลูกหูลูกตากูยังหวานได้ตัวนึงนะ อัน หาต่อไหม
แล้วแต่เซียนครับ
แต่ผมชอบตัวใหญ่อ่ะอันนี้ปล่อยไว้ให้มันโตนะ
ปล่อยให้มันโตก็ได้
เออ อีกสามปีเจอกันนี่หนู
เฮ้ยอย่าปล่อยขอ
ผมว่ามันจะไปทำคอนเทนต์ปล่อยปลา
ใช่
ทุกคนคอยดูนะ คอยติดตามคลิปนะผมว่ามันจะเอาไปทำคอนเทนต์ปล่อยปลา
อะไรของมึงเนี่ยโฟ
ของเท่
โอ้เรือเทอีกแล้วแม่งมาหว่านปลานี่มึงมาขอปลา
เล็กหน่อยมากวนเลย
เดี๋ยวไปดูเรือก่อนนะครับทุกคน
เขาอาจจะซ่อนกุญแจไว้แถวนี้ก็ได้
บนเรือเหรอกระเป๋านี่ไหมวะมีกระเป๋าด้วยเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันดินได้วะ
ของโคกเหรอเปิดดูดิเปิดดูดิจะได้รู้จะได้รู้แล้วแม่งเอาจริงด้วยนะโอ้แม่งน่าจะ มีอะไรอยู่ข้างในวะ
โซ่
โซ่กับอะไร
โซ่อย่างเดียวเลย
โอ้หมดหวังแล้ว โอ้โห ไม่มีจริงอ่ะ
เสียดายอ่ะเฮ้วเฮ้ย
มีใบหนึ่งว่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีบอเบ
ท้อว่ะทุกคน หวานต่อ
โอ้ย
อ่ะเซนดิ้งดำไปแล้วนะครับผมไปตามตามเซนดิ้งไปดีกว่า
ที่ออกไปอะตัวสัมฝ่ามือน่ะ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว
ไหนเฮ้ยแม่งสุดว่ะ เออดึงขึ้นมาดิดึงขึ้นมาดิ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไหนบอกว่าหมดแล้วไง
ได้สองตัววะ
อุ้ย
เหลือเชื่อเหลือเชื่อนี่
เฮ้ย
อุ้ย
มันเริ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้น
มันเริ่มมันเริ่มใหญ่ขึ้นให้ต่อไปต่อไปแม่งน่าจะเจอประมาณห้านิ้วอ่ะ
มันเริ่มโตแล้วมันเริ่มโต
เมนูต่อไปเราทำอะไรกิน
กินหมูทะอ่ามีทุกไซส์ครับตั้งแต่เล็กใหญ่นะครับผม
อ่าเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ
โอเคครับอืม อุ้ย
เฮ้ย
แม่งพุดออกตัวนึง
พูดใกล้ๆเลย
โอ้โหเบ้งเอ้ยปลามันทำงี้ผมได้ไงวะจับมันมาต่อยเลยไหม มีไหมชานี้เงียบดิเลยว่าเซียนดริ้ง
โอ้ย นี่กระตีนกูกูไม่กล้าจับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ตัวอะไร
ปลา
ปลาอะไร
ไม่รู้มันอยู่ในแหนะมันอยู่หมุนกระตีนเมื่อกี้
เป็นโฟร์ซีเอ็นครับคุณถือไว้นะผมจัดการเองนะครับผมเจอแล้วครับทุกคน
เอ้ยบ่าวอามเจอปลาว่ะ โอ้โหสูตรโอ้โห
ประมาณสี่นิ้วทุกคน
บอกแล้วมันเริ่มใหญ่ขึ้น นี่
โอ
เฮ้ย้
ย
ได้สิบตัวนี่พอทอดแล้วเด้
เฮ้ย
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 นี่
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นไง
ได้เหมือนกันครับ
ของแท้ครับผม
ของแต้ของแต้ มันยังหาไม่ทั่วเลย
เฮ้ยอันนี้ตัวนี้มันไข่หรือเปล่าวะไอ้ดิ้ง
ไม่ไข่หรอ
แม่งท้องตุ่มๆวะ
มันกินดีหรือเปล่า
นะกินแซ่บแค่นี้กินแซ่บใช่ไหมโอ้ย
นี่ เริ่มได้แล้วนะเริ่มได้แล้วนะประธาน ผมบอกแล้ววันนี้ไม่ได้ปลาเลิกเรียกผมว่าเซียน
ได้จริงนะครับทุกคนประธานแม่ง
วันนั้นประธานขี้โกงเฉยหรอกซื้อปลาดุกหัวแตกมา
เออนั่นแหละครับทุกคนต่อไปผมขอหวานนะทุกคนเผื่อจะได้บ้างนะครับทุกคนมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียววะเฮ้ยลิงลืมมาจับไงวะเอาใหม่ดิ
นี่นี่นี่จับอันนี้มาก่อน จับสายใดมาก่อน
หวานปลานี่มันก็ยากเหมือนกันนะทุกคน
มันก็ไม่ยากนะถ้าเราเข้าใจ
ผมโง่เองอะทุก
นี่เราสายนี่คล้องคอมือเราใช่ไหมแล้วก็สาว พอระดับนี่ระดับหน้าอก
อ่า
เพราะนั้นเราก็ดึงมาใส่ศอก
อืม
เพราะนั้นเราก็ แบ่งครึ่ง มืออยู่นี่มือไง
อืม
แบ่งครึ่งแล้วก็จับ แบ่งครึ่ง ใส่มือนี่
ประวาน
อืมแล้วเราก็ทำเป็นวงสวิงเวลาหว่าน
ไปเปิดเลยแซนดิ้ง
ดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้
เฮ้ย แม่งปลากระโดดเหมือนแกเห็นไหมตัวใหญ่เลย
โอ้โห
เห็นตัวสีดำด้วย
มีขนด้วย อืม
ปลามีขนแล้ว
คุณคิดว่ามันจะได้ไหม
ได้
อันนี้แค่สาธิตนั่นเนี่ยหมุนดิ
คุณก็บอกคุณเป็นเซียนไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวจะดึงแหขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะลงไปเอาให้ดู
ลงไปลงไปเหยียบมันเหรอ
อืม
เฮ้ย ลงไปเหยียบปลาด้วยเหรอวะ
เอาไปลองดู นี่
จะปลามือเปล่าเฮ้ย
เป็นไง เป็นไงฮะ มันอยู่ในเบ้าอ่ะถ้าเองไม่งมหามันไม่ได้หรอก มันไม่เข่าเผา รุดเลย ว้าวนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
คนละตัวตัวเมื่อกี้น้อยน้อยกว่าตัวนี้เอา
มันจะ
คนดูฟูอาเซียนมันจะจับปลา เอามือมาเนี่ย
มันจะปากู
มันไม่ปากดอก
เออมันเจ็บ
เอากูลบคมให้เลยเนี่ยเออ
จับเลยจับอันนี้เลย
โอ
เออ้
โหได้แล้วทุกคน
ในโฟ
จะปามือเปล่า
โอ้ของเซียนดริ้ง มา
พอถึงเวลา พอถึงเวลาปล่อย ปล่อยไปแบบปล่อยไปทั้งมือเลยอะ
ปล่อยมือ ปล่อยของ อ๋อ
เวียงเอานะเวียง
อ่ะโฟพร้อมยัง
ใช้เอวใช้เอลอะ
หวานมึงนี่แหละเหี้ยตัวใหญ่ดีอ่ะทุกคนชาแรกของผมนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า หวานเยอะนะครับทุกคน
เวียง เฮ้ยแตกด้วย
โอ้ย เอาเรื่อง ไอ้โฟ
อุ้ย
เอาเรื่อง
ของแท้ว่ะ
ของเท่ว่ะเอาละเหลือฟัวเทียนเฮ้ยมันต้องงมมันต้องงม
โอ้โห ไปงม
งมเลย
ข้างงมป่า
ทำไมน้ำลึกจังวะ
เอาจับปลาสองมือจังหวะนี้ เฮ้ยเพื่อนแม่งหลายตัวเลย หุ่นบานได้อีกแล้ว
เอาเรื่องครับ ฉาแรกถือว่าได้อยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่อง
อุ้ย ได้หลายตัวอยู่นะดิงจำมาสามตัวบ่าวอามเป็นสี่ตัวแล้ว
ไม่ได้ตัวนะ เฮ้ย <laughs> อุ้ย
อียะ
ได้อยู่โฟ
ฉาแรกของบ่าวะเนี่ย
อุ้ยหมาว่ะได้ได้ได้เกือบสิบตัว
ฉาแรกเองนะ
เอ้ยต้องต้องให้บ่าวหวานตลอดแล้ว
โคตรเยอะทุกคนดูดิเป็นไง
แล้วถ้าหวานแตกแบบนี้นะเนี่ย
หืม เอาได้เพื่อนหวานดีไหมวะเฮ้ยผมไม่หวานรอดีกว่าวะ
แหมไม่อยากนึกภาพ
โอ
อุ้ย อี้กแล้วนี้อุ้ยนี่
เอ้ย
อีเฟิร์สมึงจะดูกางเกง
เอ้ย เฮ้ย
มึง
เยอะ
ตัวใหญ่แล้วครับ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ย
บามคุณคอยดูเลยนะครับบาม
เปล่าวะ เบิร์ด
เฮ้ยบามบาม นี่
โอ
เอ้้ย
จะดู
เอ้ย
ตัวโคตรใหญ่อ่ะดูดิ
เป็นไงเซนดิ้งนี่นะครับผลงานเซนดิ้งนะครับผมมีของผมหวานได้ประมาณ
อ่า
สี่ห้า ตัวนะที่เหลือของเซนดิ้งหมดเลยนะครับไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูเอ่อที่ดักปลาไหลที่บ้านนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะได้ไม่ได้ก็ช่างมันเนาะ
ใช่
โอเคปะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับทุกคน
อย่างน้อยเราก็ได้ปลาแล้วแหละ
จริงประมาณสองโล
ผมบอกแล้วถ้าวันนี้ไม่ได้ปลาจะเรียกผมว่าเซียนโอ้โหเฟิร์ส
ของเทรเดี๋ยวเราจะไปดูปลาไหลก่อนนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะเฮ้ยเฟิร์สมึงว่ามันจะได้ไหมวะ
ได้ครับ
โอ้ยเฟิร์สว่าอย่างงี้ก็ต้องได้แล้วหรอวะ
มันต้องได้อยู่แล้วระดับเซียนแล้ว
เออ เฮ้ยเฟิร์สเกมหายไปไหนวะโอ้โห
กูเห็นอะไรกูเห็นตูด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 ใช่ไหม
โอ้โหมันกางเกงก็ไม่ใส่ว่าช่องเหลืองแน่เลยวะเฟิร์สลงมาเช็คดิ
ลงไปเช็คดินี่ลูกศิษย์เซียนดิ้งเป็นไง
เออเฮ้ยมึงอย่าเหยียบข้าวนะเว้ย ปรับต้นละสามพัน งวดนี้กับประมาณสามพันหมื่นล้านต้น นี่ไหนเราเขย่าดิเราเขย่าดูดิ เฮ้ย
มีมีเสียงมีเสียง
มีเสียงว่ะ เฮ้ยเซนดิ้ง
ไปแก่ไหนฮะ
ลบลบเสาลบเสาตรงนี้นะ
ไปแก่ลมเดี๋ยวเราเลย
ดินหรือเปล่าลองแกะดูดิ แกะดูดิ เสียงมันตันๆว่ะ เฮ้ยกะปิ
กะปิ
เฮ้ย
มีปะวะ
เทออกดิ
ถ้าเกิดเทมาเป็นเป็นงูล่ะ
เออว่ะ ลองดูก็ได้ เออได้เปล่าวะเออ
เฮ้ย เออของแท้ของแท้
อะไรครับเนี่ย โอ้ได้ปลาไหลด้วยนะครับสุดยอด
ยันนี่ได้พัดเพชรแท้พัดเพชรแท้
ขอโทษนะ
อืม อืม
ได้ปลาไหลอีกสองตัวทุกคนแม่งฟุกเกินอืมก็คลิปประธานมันก็แค่แบบ
จับ ผมบอกแล้ว
acting ไงอันนี้ของจริงนะครับทุกคน
เออได้ทั้งปลาได้ทั้งปลาไหลอ่ะแน่นอน
ของเทร
ของแท้แท้วะ
ก็คลิปนี้นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับกับการหาปลาในวันนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งผมเนี่ยได้เห็นฝีมือของเซียนดริ้งแล้วนะครับว่ามันก็เซียนจริงๆนั่นแหละครับเออหว่านปลานิลได้นะครับทุกคน นี่ปลานิลนะครับ
ปลาไหลก็ดักได้
ประมาณ โลครึ่งนะครับผมแล้วก็มีปลาไหลด้วยอยู่ในนี้นะครับ
สองตัว
สองตัวนะครับผมก็นั่นแหละครับลองมาใช้ชีวิตแบบชนบทดูนะครับว่ามันจะเป็น feel ประมาณไหนนะกับการหากินไปวันๆแบบเนี้ยอืม นั่นแหละทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องบ่าวอามตอกสดด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปทำอะไรต่อไปที่ไหนต่อหรือว่าเราจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นมากกว่านี้หรือเปล่าก็รอดูนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย